อือหือมีการหาวนั่นสิ ไม่รู้ แต่มันมาตอนไหน มาตอนไหนมันก็เป็นคนแรกอยู่ดีแหละ เฮ้ย ใครวะเนี่ย มายงมาย่ออะไร จะตบหมวกหลุดเลยใครเนี่ย ไม่รู้ เฮ้ยเหี้ยรีเจียน มีกั้นหน้าต่างด้วย พี่นันวนมา วนมาได้ไหม ไม่ทัน มันจะเอาพี่แนน เข้าไหมทันพับ พับเอา เยสทรงโคตรเซียนเลย เออทรงโคตรเซียนเลย เมื่อกี้คือทรงเซียน อย่างวนไปซะ ไป โอ้โห โอเคมันได้ยินอ่ะ มันเจ็บคู่อ่ะ เพื่อนมันไม่ยอมฟังเสาขาวนะ หูดีด้วยนะ ใช่ โอ้โห เอาใหญ่ เอาใหญ่
เร็วเร็วเร็ว
เฮ้ยจิ้มของตก มันกลับมันกลับมันกลับฉีกฉีกฉีกแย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 ก
ใครจะยกตู้อะ
แยกแยะยแยกแยะไหม รู้จักแยกแยะซะบ้างนี่ เฮ้ยเริ่มไม่เริ่มเริ่มไม่สวยละ ทำไมถึงไม่แปลก ปล่อยแน่เลยไม่เห็นใครอะ อยู่ไหนอะ แล้วเอาจัด เริ่มไม่เอาจัดละ แน่ อ้าว เฮ้ยอ้าว อ้าว นิ้วไวอะดิ <laughs> นิ้วไวอะดิ <laughs> ก็ตอนแรกมันเหมือนจะหันมาเจอแต่ว่ามันหันมาแล้วอุ้มเลย กำลังจะโป๊ะเลย เป็นคำที่ผมชื่นใจจัง
โอ้ย
โอ้โหบีบด้วย บอดเล่นครับไปแล้วครับขอโทษครับ ยกมีดเป่า ยกมีดเป่า เอ้า เพื่อนบอกช่วย เฮ้ยยืนนิ่งยืนนิ่งหรอ ไม่ใช่เห็นกูนี่หว่า โอ้ แล้วมึงไม่ตายมึงไม่วิ่งมาดึงวะ โอ้เหี้ยหรือจะเชื่อ ไอ้เหี้ยแล้วคนไม่ตายไม่ไม่วิ่งมาดึงวะไม่เจ็บไม่ตายไม่มาดึง มูด มูดแฮชแท็กมูด สู้ๆค่ะ เธอเก่งมากค่ะ เชื่อค่ะ ไม่เคยไม่เชื่อค่ะ จิ้มไหมจิ้ม เอื้อ เน่ หันปะ พับค่ะ เก่งมากค่ะ โอ้ยเฮียหันมาทำป้ามึงเหรอ แล้วเจอเลยไง พี่เกมพี่เกมช้าไป พี่ส่งได้เลยจริงๆนะ <laughs> เอ้ยโอ้ยบอสตุดได้ อันแน่ โดดลาล่าเด้ โด ใส่โกใส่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 โก เฮ้ยยืนนิ่งทำไมคะ เอา ไม่เป็นราคา อันนั้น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  อันนั้นอันนั้นอันนั้น อันแน่ อันแน่ เฮ้ยวิ่งติด เฮ้ยมันตีนอนจนกดแล้วทิ้งได้แล้วเนี่ย นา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  นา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  แขน นี่คันตีน หมับ เพื่อนมึงต้องเอาบ้างแล้วล่ะ คนสุขภาพดีอ่ะ เร็วๆเดี๋ยวพี่กูรัก <laughs> กลับมาแล้ว หาพี่เกม ไอ้เชี่ยมันเอาว่ะ อุ้มไป เฮีย โอกาสเถิดฉายอย่างวะ <laughs> ไม่ทัน <laughs> เพื่อนมันทำเฮียอะไรอะ <laughs> อุ้มเปล่า โอ้ อ้าว anymore อ้าว อืม อืม
ร้อยงานงอกก็ปีเตอร์
อันนี้มัน คนอยากจะเล่นเกมอื่นหรือเปล่าคนอยากจะหลับ คนอยากจะหลับเหรอ
งานงอกนะ
ทางแชท
ไอ้ดำใช่ไหม
ถึงฉันบ้างไหม เอ้า เอ้า ได้ถูกผิด
เราจะจับเรื่องกัปตันเหรอ
หนึ่งตาอะไรพี่เอฟมาทั้งที อืม แต่ไปยี่สิบตา ใจก็ไม่เป็นไร ให้เธอเอาไว้
จริง
เป็นเช่นไร ของฉันของฉันเหมือนเดิม อุ้ย ทีดูไมคิง พบเจอกัน อื้อหือท่อนเมื่อกี้โดนร้อนใน แต่ครับดีขึ้นเยอะแล้วแต่ก็ยังนิดนึงเวลาโดนอ่ะ
อีเกมอีเกมเกมไหนเกมไหน
บูทบูทพี่แนนบูทบูทบูทครับบูทบูทบูท <laughs>
<laughs>
ฉันทิ้งในเดือนเมษา
อยู่
พบเจอกัน ก็ไม่เป็นไร อะไร